National coverage, so don't screw this up. I mean, uh, good luck. Man, you shouldn't be out here. The Doc Ock knows this could be the most dangerous night.
วันนี้ก็คือไม่พร้อมเลย เที่ยงครึ่งแล้วอะเพิ่งมาถึงเพราะว่าต้องรอรถบัสฟรี โอ้ยวันนี้อยู่ที่ Universalstudio ยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเข้า park ไหนดี คือ park ที่จะเข้าไปเล่นอีกิงกอดใช่ปะ มันก็มีแบบที่น่าสนใจอย่างเดียว มัมมี่ก็คือปิด แต่ถ้าอีก park หนึ่งที่เป็น Adventure Island ของเล่นเยอะมาก แต่ก็เคยเล่นไปเยอะแล้ว ร้อน แล้ววันนี้ก็คือปวดหัวเวอร์ ป่ะป่ะป่ะเดินก่อนเดี๋ยวเข้าไปเจอข้างใน City World คนเยอะนะคะ แต่ park ปิดสามทุ่มอ่ะ โอ้ วันนี้ขอให้ฝนตกลงมานิดนึง เนี่ยนะ ไป โอ้ข้างในมีร้านอาหารเยอะเลยอ่ะ อันนี้จะไป attraction ไหนดีซ้ายขวาซ้ายขวา Island Adventure กับ Universal Studio เว้ย อ่าที่นี่มี Bubba Gump Shrimp หรือหรือแดด Whopper ตรงนี้เหมือนเป็นแบบเหมือนทุกที่อะที่มันจะมีแบบอาหารให้กินก่อน มีของให้ซื้ออะไรอย่างเงี้ย เจ Bubba Gump เลือกได้แล้วจะเข้าที่ เอ่อ Adventure Studio เอ้ย Adventure Island ดีกว่า ไป ฝั่งนู้นปะนู่นฝั่งนู้น
ช้อปปิ้งก่อนไม่ใช่อะไรนะเราก็ชิบหาย เอ้เฮ้ ของมันไม่ค่อยแบบจึ้งใจเท่าที่นู่นเลยอะ เนี่ยมันแบบว่ามันธรรมดืออะ I found
มันฟลัฟฟี่ไง
Fluffy โอ้ยกกนน่ารักจัง ใส่เดิน
เหงื่อช่ำ
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันน้อยอ่ะ มันน้อยอ่ะ เออ หัวน้อยอ่ะ แฮร์รี่ อืม สมุดภาพ ใครชอบนี่ จัดนะคะ ต้องจัดไหม นี่อะไรอ่ะ แต่อันเนี้ยทำดีกว่าที่พวกไอ้ ดิสนีย์แลนด์ แต่เครื่องหัวคือน้อยอ่ะ เครื่องหัวน้อยมาก ไปดูตามของของมันดีกว่า ปะ ออกในช็อปรวมอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ในช็อปแยกๆอ่ะ ชุดแม่มดโหอย่างหนา หนามาก โอ้ โรบ เป็นชุดคลุม ร้อยสามเก้า หนักมาก หนักมาก <laughs> ชุดรับปริญญา มหาลัยฮอกวอตส์ โอเค ไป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 
ตัวอะไรอะ
เล่นตอนนี้คืออ้วกแน่นอนนะ อ๋อชิบหาย พลอย สไปเดอร์แมนไหม เหมือนจะรอนานเลยว่ะที่เนี่ย หกสิบห้าเมน
พลอยอยู่ข้างหลัง
Dispatch, we're getting reports of heavy activity in all sectors. Acknowledge, we're on maximum alert. Checking all four systems.
ซีดีแล้วอ่ะ
Hello? This is Jonah Jameson. Roger, over. Is this thing on?
เอ อ
Listen, Scoop. Crime reports are coming in from all over the city, and I'm starting to get worried.
ว้าว
Did you see that? The spider signal! With Spider-Man nearby, trouble can't be far away. And you know what trouble means. Headlines! National coverage! So don't screw this up! I mean, uh, good luck. Man, you shouldn't be out here. With Doc Ock on the loose, this could be the most dangerous night of my
เอออ้วก คืนแว่น เออสนุกนะ แต่ว่ามึนหัวอะ
ทำไมน้องเละเทะอย่างนี้เนี่ย มึนหัว เล่นอะไรอย่างนี้ไม่ดีเลย ตัวอะไรอะ วีนอม สไปเดอร์แมน เออ ใช่ปะใช่เขาก็ไม่ชอบอะไรที่มันต้องใส่แว่นอะหลังจากที่รอมาสามชั่วโมงได้ จะไปแล้วนะ อุ้ยกระชากหลังอ่ะ เออ
And so, as the squeaky wheels of our saga grind on, with our hero in chase.
ล่วงมันก็ล่วงอยู่ในนี้ไงตัวอะไรมันยัง เออ อุ้ยอนุยายพลอยไปแล้ว อุ้ยเนี่ยหวีดอยู่นะ พอละพอละ
ขาเปียกหมดเลยหมดสภาพ ไปออก ไปแล้วว้าวมันบุ้มมากอ่ะ
ที่เวอร์โรยคอสเตอร์นะสี่สิบห้านาทีน่าจะเบาสุดอะนี่ตามเสียงกรีดไป นี่ไง <laughs> จะได้แห้งๆ ตัวเปียกมากโอ้ยโอ้ยตายซะมั้งอะตายแน่มึง ไป นี่ คนเป็นล้าน
อันนี้ชื่ออะไรนะ อ๋อ นี่นี่นี่ กรอกแฮร์รี่ ดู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 ตรงปราสาท เมื่อกี้เล่นเอ่อรถแฮกินมาโคตรดีโคตรโคตรดี ได้ยินเสียงกรีดป่ะ อันนั้นแหละ นั่น
Please take your hat back off.
Two? โอเค ไปแล้วก็มันเหยียบอะเอาทิชชู่ปะล่ะ
Time, the ever-flowing river. Come with us now to a time before man, when the river flowed through a newborn world and giants walked the
จะลงแล้วบอกเลยนะ เดี๋ยวโทรศัพท์ลงไปด้วย
Welcome to Jurassic Park. The ultrasaurs in this lagoon are among the largest creatures ever to walk the earth. Yet despite their awesome size, these gentle giants pose no threat to us.
อันนี้แหละที่เขาอย เออ
Psittacosaurs, with their curved, parrot-like beaks, are the most primitive of the horned dinosaurs, a group of herbivores that includes Protoceratops and the mighty
ใช่ เรียกอย่างนี้แหละ เหมือน ใช่
เออสี่ทุ่มแล้ว จะใส่จะสี่ทุ่มแล้ว เดี๋ยวเหลือเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือพอละจบ เล่นหลายอย่างอยู่วันนี้ เดี๋ยวไปเล่นอันนี้จ้า อย่างสุดท้ายแล้วจะกลับบ้านละ ไม่ใช่อันนี้เด้อ อันนี้กลัวอ้วกอ่ะ นี่จะเล่นอันนี้ ไปเป็น The Hulk อย่างสุดท้าย กลับบ้านแล้ว อันไหนอ่ะ อ๋อ เออ ใช่ ตอนคืนก็จะแบบว่าเลิศหน่อยนะ แต่กลางวันมันร้อนอะ ตอนคืนแม่งดี เย็นแล้วก็ไฟสวย ปะ เดี๋ยวไปต่อฮักแล้วก็จบ ปิดจบกลับบ้าน พอแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้ว เหนื่อย พักไปสี่ทุ่มอ่ะวันเนี้ย เล่นให้จบให้หมด อีกสิบห้านาทีหมด ไป go go.